สวัสดีครับพี่น้องชาว Socialcam นะครับ หน้าโทรมมากเพิ่งเพิ่งตื่นครับ พอดีว่าปกติก็จะนอนงานเลิกนะครับ เสร็จจากบูธโตโยต้าก็ประมาณห้าทุ่มนะครับ แล้วก็ไปหาข้าวทานกัน กว่าจะนอนพอกลับมาถึงโรงแรมนะครับ นี่อยู่คือสภาพในโรงแรม นอนก็ประมาณ หกเจ็ดโมงนะครับ แต่พอดีเมื่อคืน หกเจ็ดโมงเช้านะครับ แต่เลิกงานห้าทุ่มนะครับ ก็ทุกคืนจะมีปาร์ตี้กันอยู่แล้วนะครับ ก็เมื่อคืนก็ไปโกสินทร์ฮิลนะครับ เป็นผับชื่อดังของเพชรบูรณ์นะครับ อยู่หลังโรงแรมโกสินทร์ฮิลนะครับ เป็นผับที่เรียกว่าอยู่มานานแล้วก็ไฮโซแล้วกันแล้วครับ ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือผมนอนประมาณเกือบหกโมงเช้านะครับ แล้วก็สะดุ้งตื่นมาตอนแปดโมงตรง กับเพลงเช็คเรตติ้งนะครับ เช็คเรตติ้ง ไอ้ข้างๆโรงแรมอะครับ มันจัดโต๊ะจีนที่อะไรก็ไม่รู้แต่เช้าเลย แม่งสะดุ้งตื่นทางโรงแรมนะครับ ด้วยความที่ไม่พอใจนะผมก็เลยออกไปดูข้างนอกนะครับ เขาก็ปิดประตูกันปึ้งปังปึ้งปังนะครับ มีตะโกนด่ากันด้วย เขาก็เลยหยุดจากที่เล่นเพลงต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ กลายเป็นเล่นทีละเพลงสองเพลงแล้วก็เงียบเงียบไป ตอนนี้โทรโทรศูนย์นะครับ เลขเลขเลขที่ศูนย์นะครับ พอกดหมายเลขศูนย์ไปที่จะไปที่ประชาสัมพันธ์ข้างล่างนะครับ อันนี้ไม่รับแล้วครับ คือไม่ได้ยินเสียงนั่นเอง อาจจะอยู่ในห้องตอนนี้คือมันเงียบนะครับ มันเงียบ มันเลิกเล่น มันมันมันหยุดเล่น มันไม่ใช่เลิกเล่นครับ แล้วมันก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆ มันไม่หยุด
เจี๊ยบตื่นเจี๊ยบ
โอเค <laughs> นี่คือเสียงเสียงของพี่พี่ชายเขาก็สะดุ้งตื่นมาเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็นอนหลังผมนะครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่ระดับโลกอยู่โรงแรมชัดๆเยี่ยงานหาอะไรก็แล้วแต่มันน่าจะไปจัดบนเอิญไม่ใช่มาจัดบนเนี้ยโอเค